สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ผมผ่านมาทางอำเภอนาหว้านะครับ ก็เห็นชาวบ้านเพิ่นสานกระติบข้าวค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมอันนี้เพิ่นเรียกว่ากระติบข้าวทรงซิ่งนะครับผมทุกท่าน ซึ่งอันนี้ผมก็อุดหนุนเพิ่นไปหนึ่งกระติบนะครับเพื่อเอาไป ใส่ข้าวเหนียวนะครับผม นี่ครับ บางทีท่านใดอยากได้แบบเคลือบเงานะครับเพิ่นก็จะลงแลกให้นะครับผม ส่วนตรงนี้ แล้วแต่เราจะเลือกเอานะครับผมเนาะว่า อยากให้เพิ่นลงแลกหรือว่าแบบเอาแบบสีธรรมชาติไปเลยนะครับผมทุกท่าน ซึ่งถ้าเคลือบก็จะเพิ่มความคงทน ขึ้นไปอีกในการใช้งานเพิ่นบอกแบบนี้นะครับผม ส่วน ชาวบ้านนะครับผมเพิ่นก็จะ นี่ครับวิธีเหลาตอกของเพิ่นนะครับผมก็จะทำให้ตอกบางๆนะครับผมก่อนที่เพิ่นจะลงมือสานกระติบเพิ่นก็จะเหลาตอกไว้ก่อนนะครับผม นี่ครับบางที่ก็จะมีคือจั่งอันเป็น ตะกร้านะครับผมทุกท่านไปใส่ ของไปวัดประมาณนี้นะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม ซึ่ง ราคาก็ประมาณ100กว่าบาทก็มีนะครับผมสำหรับกระติบข้าวซิ่งแต่ว่ากว่าจะได้แต่ละออเดอร์ ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานะครับผมบางที่ก็เป็นลวดลายแบบนี้ ก็มีนะครับผมที่บ่ต้องการเน้น ความลายซับซ้อนมากครับผมก็เอาเป็นเรียบๆแบบนี้ก็มีนะครับผมเนาะราคาก็จะย่อมลงมานะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็ ผมไปหาเลาะเรื่อยๆนะครับผมก็จะมาลงวิถีธรรมชาติหรือว่า วิถีอาชีพเสริมอะไรประมาณนี้นะครับผม จะได้มีอย่างที่หลากหลายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมเนาะสำหรับคนที่ ชอบ เป็นวิถีอีสานหรือว่าต้นไม้ต่างๆ พืชสมุนไพรก็จะมี หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปให้เบิ่งนะครับสำหรับวิธี ธรรมชาตินะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ